ตัวนี้ลูกค้าสั่งมา ขนาดสามเซนนะครับ ความกว้างของใบมีดนะครับ ตัวนี้เราวัดแล้วนะครับ โอเค อันนี้ใบมีดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสเครื่องดูก่อนนะครับ เสียบปลั๊กเปิดเครื่องก็ เครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ ตรงนี้ที่เป็นลวดลายก็จะเป็นฟิล์มกันรอยมานะครับ อันนี้เรายังไม่ได้เอาออกจาก ตัวพาเลตไม้ที่ โรงงานจัดส่งมาให้เรานะครับ เพราะว่าจะเซฟล้อ ด้วยนะครับ อันนี้เราเอาไม้รอบด้านออกเฉยๆให้ลูกค้าได้เห็นนะครับ ว่ารอบตัวเครื่องเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ก็จะเป็น โซ่เอาไว้กดเนื้อนะครับ เป็นฝาครอบนะครับ สินค้าไม่มีตำหนินะครับ รอบตัวเครื่อง ทั้งหมด ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอะไหล่นะครับ ที่มากับเครื่องก็จะมีใบมีดให้ สองชิ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไหล่ของสายพานนะครับ สองชิ้น ตัวนี้จะเป็น หกเหลี่ยม มีที่ใส่น้ำมันนะครับ เติมน้ำมัน ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือของเครื่องนะครับ โอเค เช็คสินค้าให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ